กรรมบันดาลตอน กรรมสังหาร นานมาแล้วประมาณห้าสิบปีหรือมากกว่าหนังสือพิมพ์ได้ลงข่าวอื้อฉาวทั่วเมืองไทยว่า นายตำรวจมือปราบถูกไอ้เสือปลิดชีพอย่างสยอง เสือร้ายคนนี้เป็นไอ้โจรตัวฉกาจปล้นฆ่ามามากต่อมากเจ้าหน้าที่หมดชื่อเพราะมันหลายราย โดยเฉพาะมันเป็นมือแม่นปืนอย่างฉมังหลายรายที่ไอ้เสือจะยิงต้องยิงที่ศีรษะไม่ยิงที่ส่วนอื่นให้ผู้ถูกยิงต้องลำบาก และผู้ตายซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่รายนี้ก็เป็นนายตำรวจมียศชั้นร้อยตำรวจโท เป็นนายตำรวจที่มีฝีมือในการปราบปรามลือลั่นมามากต่อมากเช่นเดียวกัน ต่อสู้กันในเวลากลางวันประจันกันซึ่งหน้าด้วย เราท่านอาจจะลงความเห็นเพียงง่ายๆว่าการต่อสู้กันก็เสมือนกับสาดน้ำใส่กันจะต้องเปียกปอนไปด้วยกัน การต่อสู้ประจันหน้ากันไม่ใครคนใดคนหนึ่งก็ต้องบาดเจ็บล้มตาย อีกฝ่ายก็ต้องเป็นฝ่ายชนะจนได้การกล่าวเช่นนี้ก็ใช่ว่าจะเป็นสิ่งถูกต้องเสมอไปเพราะเป็นการกล่าวอย่างกำปั้นทุบดิน ลองพิจารณาประวัติความเป็นมาดังต่อไปนี้ก่อน แล้วก็จะทราบเหตุการณ์ตื้นลึกหนาบาง นายตำรวจท่านนี้เมื่อยังเป็นเด็กอยู่ครอบครัวของท่านถูกโจรปล้น บิดาของท่านถูกฆ่าตายพร้อมด้วยเหล่าโจรร้ายพวกนั้นได้แย่งชิงเอาทรัพย์สินไปเป็นอันมาก ยังความสูญเสียแก่ครอบครัวของท่านอย่างใหญ่หลวง ก่อให้เกิดความเครียดแค้นแก่บรรดาญาติพี่น้องของผู้ตายเป็นอันมาก นายตำรวจท่านนี้ทั้งๆที่ท่านยังเป็นเด็กอยู่ท่านได้ปฏิญาณตนว่า หากโตขึ้นจบการศึกษาแล้วจะขอเป็นตำรวจหรือเรียนเป็นนายตำรวจและจะขอตามกำราบปราบพวกผู้ร้ายให้ราบเรียบให้จนได้ ความมานะของท่านสำเร็จตามที่อธิษฐานปฏิญาณไว้ พอศึกษาจบชั้นสามัญท่านก็ได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนนายตำรวจและรับราชการในกรมตำรวจสมกับความมุ่งมา่ปรารถนา การปฏิบัติหน้าที่ของท่านเป็นที่ไว้วางใจของผู้บังคับบัญชามาด้วยดี โดยเฉพาะทางด้านการปราบปรามโจรผู้ร้ายนั้นท่านผู้นี้ได้ชื่อว่าเป็นมือปราบมือปืนชั้นฉมัง แต่ผลสุดท้ายท่านก็มาพบจุดจบจากไอ้จอมโจรมือฉกาจ หากจะพิจารณาในแง่แห่งธรรมะก็สมควรที่จะเป็นว่าอธรรมคือฝ่ายคนร้ายควรจะเป็นฝ่ายแพ้ตายหรือชิบหายแพ้ภัยตัวไป ฝ่ายเจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นผู้พิทักษ์ปกป้องความสุขของบ้านเมืองควรจะเป็นฝ่ายชนะเพราะอยู่ข้างฝ่ายธรรมะ แต่ทำไมเล่าจึงปรากฏผลเป็นตรงกันข้ามคือฝ่ายที่เห็นว่าอยู่ข้างฝ่ายธรรมะกลับพ่ายแพ้แก่ฝ่ายอธรรมไป ท่านว่ากรรมดีหรือกรรมชั่วเกิดแต่เจตนาการกระทำกรรมใดๆที่มีเจตนาไม่บริสุทธิ์ด้วยกรรมกริยาทรนงองอาจพยาบาทอาฆาตมุ่งหวังต่อผลประโยชน์รายได้เมามัวในลาภยศสรรเสริญจนเกินไปล้วนแต่ส่อแสดงในจิตเจตนาไม่บริสุทธิ์ ท่านว่าเป็นกรรมชั่วนายตำรวจท่านนี้ท่านมีเจตนาอาฆาตพยาบาทจองล้างจองผลาญกับพวกหมู่โจรร้ายมาตลอด ชะรอยว่ากรรมเก่าของท่านบันดาลให้ท่านต้องมาก่อกรรมกับคู่เวรคู่กรรมของท่านในชาตินี้อีก และท่านทั้งสองนี้อาจจะตามจองล้างจองผลาญกันไปอีกหลายภพหลายชาติก็เป็นได้ เรื่องกรรมเรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่าฆาตกรรม นานมาแล้วเช่นเดียวกันผมได้ไปพิสูจน์ศพร่วมกับกรมการอำเภอในฐานะเป็นพยานหลักฐานการพิสูจน์เท่านั้นผู้ตายได้แต่มาแล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพราะถูกฆ่าฟันด้วยดาบศพฟุบอยู่กับไซดักปลาแช่น้ำอยู่ครึ่งตัวศพถูกฟันรวมสิบสองแผล แผลฉกรรจ์ก็คือที่บริเวณแก้มคอเกือบขาดและบั้นเอวกระดูกสันหลังขาดแผลนอกนั้นเรียงตามลำดับมาตามสันหลังรวมทั้งหมดสิบสองแผล ศพถูกปล่อยทิ้งไว้ถึงยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะว่าอยู่ห่างจากอำเภอการไปมาลำบาก ผู้ตายถูกฆ่าแต่หัวค่ำกำนันผู้ใหญ่บ้านนำความไปแจ้งอำเภอแต่ตอนกลางคืนวันนั้น กว่าทางอำเภอจะจัดเจ้าหน้าที่ได้ก็เป็นวันรุ่งขึ้น เตรียมเดินทางไปอีกกว่าจะได้ชันสูตรก็เป็นมืดค่ำของวันใหม่ คนร้ายรายนี้พอฆ่าผู้ตายแล้วก็เข้าหาผู้ใหญ่บ้านพร้อมกับดาบคู่มือให้ผู้ใหญ่บ้านจับโดยดีพร้อมกับสารภาพเหตุการณ์ต่างๆต่อหน้าเจ้าหน้าที่ทุกประการ จึงไม่เป็นการลำบากในการดำเนินคดีแต่อย่างไร นายสาผู้ฆ่าอยู่นาเหนือนายทองผู้ตายอยู่นาใต้ นายสาใส่ใส่ดักปลามาด้วยดีมาถูกขโมยใส่ไปครั้งแรกก็พออภัยให้ แต่ก็พอรู้ตัวคนขโมยว่าแน่นอนต้องใช่คนคนนี้แน่ นายสาได้ไปหาซื้อไซมาใส่อีกเพราะเป็นหน้าน้ำปลากำลังลงตามฤดูกาลคิดว่าพอจะได้ปลาทำปลาร้าปลาเจ้าไว้บ้าง ต่อมาไซของนายสาถูกขโมยอีกขโมยแต่ปลาไม่ว่ายังขโมยไซไปด้วย ทำไมจึงต้องอิจฉาริษยากันนักเล่า ความแค้นหนักแน่นในหัวอกมันเป็นคนคนเดียวกันแท้ๆที่ปองลักปองขโมยของเราสองครั้งมาแล้ว ครั้งที่สามถ้ายังตามมากระทำอีกจำเป็นจะต้องล้างกัน นายสาหาไซมาใส่ไว้ที่เดิมอีกและในวันนั้นก็เตรียมดาบไปพร้อม พอจะมืดค่ำก็ลอบแอบตัวไปแฝงอยู่ในพุ่มไม้และจอมปลวกใกล้ๆกับที่ดักไซของตน นายทองผู้เคยตัวในเรื่องนี้อยู่แล้วพอได้เวลาก็มาทำการดังเช่นที่แล้วแล้วมาโดยไม่ได้ระวังตัวว่าจะมีใครแอบจับตาดูการกระทำของตน เพราะเคยทำได้ผลมาสองครั้งแล้วง่ายยิ่งกว่าปอกกล้วย นายสาเล่าให้ฟังว่า นายทองเดินมาถึงไทรแล้วมองซ้ายมองขวาอยู่บ้างแต่มิได้มองมาทางด้านหลังที่เป็นจอมปลวกซึ่งตนแอบอยู่ในพุ่มไม้ พอนายทองโก่งคงจะถอดไทรตนก็วิ่งไปทำให้นายทองตกใจตั้งตัวตรงมองหน้ามาหาตน ทันใดนั้นก็ไม่ทราบว่าได้หวดมีดดาบลงไปในร่างของนายทองกี่ครั้งกี่ฉับไม่ทราบ คงจำได้แต่เพียงดาบแรกที่ใบหน้าของนายทองถัดจากนั้นก็ไม่ได้นับปรากฏในสายตาจำได้ว่าเห็นนายทองล้มฟุบลงเท่านั้นเอง ในรูปคดีศาลลงโทษนายสาฐานป้องกันทรัพย์สินเกินกว่าเหตุจำคุกหนึ่งปีนายสาถูกจำคุกไม่ทันไรก็ถึงแก่กรรมในคุก ขณะที่นายสาถูกลงโทษจำคุกภรรยาของนายสาตั้งท้องพอนายสาถึงแก่กรรมภรรยาก็คลอดปรากฏว่าเป็นลูกชาย ปรากฏการณ์อันเป็นรอยบาปมาปรากฏแก่ลูกของนายสา ทั้งร่างกายของเด็กชายผู้เกิดใหม่มีจุดๆตามร่างกายเป็นจุดแดงๆคล้ายเลือดที่กระเซ็นไปถูกเนื้อถูกตัวเด็กคนนั้นจนทั่วร่าง เป็นที่อัศจรรย์แก่ผู้คนซึ่งได้พบเห็น ในกรณีของนายสานายทองคู่กรรมคู่เวรทั้งสองนี้เกิดจากสิ่งยั่วยุอันเป็นชนวนหรือเหตุปัจจัยให้โทสะอันเป็นอนุสัยนอนนิ่งอยู่นั้นกำเริบเสบสารขึ้น หากนายทองลักขโมยไทรของนายสาเพียงครั้งสองครั้งก็คงไม่ถูกฆ่า อะไรเล่าเป็นเหตุให้นายทองต้องตามลักตามขโมยของเขาสามครั้งติดติดกัน ถ้าไม่ใช่คู่เวรที่ผูกพันกันมาแต่อดีตชาติทำให้นายทองต้องถูกปิดหูปิดตาลืมต่อบาปอกุศลที่ตนต้องทำไป ลืมคิดถึงภัยอันตรายที่จะมาถึงตน นายทองอายุราวๆสี่สิบห้าปีนายสาอายุประมาณยี่สิบแปดปีทั้งสองคนได้เคยอุปสมบทในพระพุทธศาสนาอาศัยร่มกาสาวพัสมาแล้วทั้งสองคน แต่ก็ไม่ได้ยึดเอาธรรมะของพระศาสดาไว้เป็นที่พึ่งที่อาศัย คงยึดเอาแต่ความมืดบอดไว้ในกมลสันดานจนถึงแก่ความพินาศฉิบหายไปในที่สุดความมีสติรู้จักข่มใจของตนนั้นแม้จะเป็นปุถุชนคนสามัญถ้ากรรมเก่าไม่บดบังจนเกินไปก็พอจะรู้จักยับยั้งได้บ้าง โทสะที่เดือดพล่านนั้นย่อมระงับเบาบางลงเพราะความสำนึกในเหตุผลบาปบุญคุณโทษ โดยธรรมดาธรรมชาติของสัตว์โลกแล้วความเมตตากรุณาซึ่งกันและกันย่อมมีอยู่ ความมีน้ำใจต่อกันย่อมมีอยู่แม้สิ่งยั่วยุเย้ายวนให้ก่อกรรมทำเข็ญหรือสร้างสิ่งที่ดีงามความพินิจพิเคราะห์ของแต่ละคนก็ย่อมช่วยให้ความมีสติบังเกิดขึ้นบ้าง การให้ซึ่งเป็นคุณธรรมอย่างหนึ่งคือให้ทานนั้นถือว่าเป็นคุณธรรมค้ำจุนโลกซึ่งท่านว่าอะไรๆก็ไม่สำคัญเท่ากับการให้อภัยทาน ยกให้ปล่อยวางไปในสิ่งที่ไม่ควรยึดถือเป็นการล้างโทษภัยให้หมดสิ้นไป ดังกรณีทั้งสองนี้ถ้าไม่มีความอาฆาตจองล้างจองผลาญกันเกินไปหรืออีกฝ่ายหนึ่งถือว่าทุกสิ่งทุกอย่างไม่ควรถือเอาเป็นสาระแก่นสาร คนที่เต็มไปด้วยโทสะโมหะหากอภัยให้ในความโง่ความเขลาของเขาไปก็จะเป็นบุญเป็นกุศลแก่ตนเอง ตรงกันข้ามหากถือเอาแต่ความข่มขีหรือคิดว่าเป็นการเสียเปรียบเสียผลประโยชน์แล้วต่างฝ่ายต่างเอาความแข็งกร้าวเข้ากระทบกัน ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ไม่แตกบินยังแต่ความพินาศลงทั้งสองฝ่าย ท่านจึงว่าเวรย่อมไม่ระงับด้วยการจองเวร และสำหรับกรรมบันดาลเรื่องต่อมามีชื่อเรื่องว่ากำนันขาวเป็นเรื่องเล่าจากคุณอันธิกา คุณอันธิกาเล่าว่าคุณแม่ของดิฉันเล่าให้ฟังว่าเมื่อประมาณแปดสิบกว่าปีมาแล้วคุณตาของดิฉันชื่อขาวเป็นกำนันที่ตำบลแห่งหนึ่งของอำเภอราชบูรณะ สมัยนั้นทางการเอาคนร้ายหรือผู้ต้องหามาขังไว้ที่บ้านกำนันก่อนที่จะส่งตัวไปอำเภอเพราะการเดินทางยังไม่สะดวกไปไหนมาไหนทีต้องใช้เวลาเป็นวันๆ คนร้ายหรือผู้ต้องหาจะถูกล่ามโซ่ตีตรวนไว้ใต้ถุนบ้าน มีตะเกียงจุดตามไว้ตลอดคืนแล้วยังมีเวรยามคอยอยู่เฝ้าอีกด้วย เพื่อป้องกันคนร้ายตัดโซ่หลบหนี คุณตาของดิฉันเป็นกำนันที่ซื่อสัตย์โอบอ้อมอารี มีเมตตาต่อลูกบ้านทุกคนใครทำผิดไม่มีการไว้หน้าจึงทำให้พวกมิจฉาชีพไม่ชอบคุณตา เนื่องจากกำนันมีหน้าที่รับแจ้งเหตุที่เกิดภายในท้องที่เช่นมีคนร้ายลักทรัพย์บ้างโจรปล้นฆ่าเจ้าทรัพย์บ้าง ส่วนมากพวกคนร้ายจะถูกจับได้เสมอ มีอยู่รายหนึ่งซึ่งเป็นคนร้ายลักทรัพย์และปล้นด้วยเจ้าทุกข์จำหน้าได้มาแจ้งกำนัน เพียงเวลาไม่นานกำนันก็สามารถจับเจ้าคนร้ายมาได้คนหนึ่งนำมาขังไว้ที่บ้าน ยังไม่ได้ตัดสินคดีรอจับพวกที่เหลืออีกสามคนซึ่งหนีรอดไปได้ โชคมันยังดีที่กำนันมาป่วยเสียก่อนพวกที่ยังลอยนวลอยู่อาฆาตแค้นกำนันมากที่จับพวกมันมาได้และแล้วแผนการจองเวรก็เกิดขึ้น ในคืนเดือนดับคืนหนึ่งเวลาประมาณตีหนึ่งเห็นจะได้ทุกคนในบ้านกำนันกำลังหลับสนิทพลันก็ต้องตกใจตื่นเมื่อได้ยินเสียงคนมาร้องเรียก ภรรยาท่านกำนันงวงเงียลุกขึ้นออกไปเปิดประตู บ้านสมัยนั้นเป็นเรือนทรงไทยใต้ถุนสูงจึงใช้สลักประตูพอยกออกมาจิ้งจกเคราะห์ร้ายตัวหนึ่งก็หล่นมาตายตรงเท้าพอดีทำเอาใจหายพอระงับใจได้เกิดเปิดประตูพลั่วออกไป พบชายสามคนโพกหัวด้วยผ้าขาวม้ายืนอยู่ที่เชิงบันไดหนึ่งในสามคนก็ถามว่ากำนันอยู่ไหมขอพบหน่อย ในช่วงนั้นกำนันยังไม่สบายอยู่ ภรรยาจึงออกมาแทนแต่คนที่มากับความมืดบอกว่ามีธุระสำคัญมากต้องการจะบอกด้วยตัวเองเฉพาะกำนันเท่านั้นเรียกว่าเป็นความลับสุดยอดงั้นแหละ ยังไม่ทันที่ภรรยากำนันจะตอบว่าอย่างไรกำนันซึ่งนอนฟังการสนทนาอยู่ในห้องก็ลุกพรวดพราดออกมา เพราะท่านเป็นคนที่มีความจริงใจกับลูกบ้านทุกคนที่เดือดร้อน ความห่วงใยลูกบ้านมีมากกว่าสุขภาพของตัวเองเสียอีก พอออกมายืนอยู่ข้างภรรยาซึ่งกำลังถือตะเกียงส่องไปที่บันไดบ้าน ท่านกำนันถามว่าใครอยู่ที่ไหน มีเรื่องอะไรสำคัญจึงมาดึกดึกดื่นดื่นป่านนี้ พอขาดคำท่านกำนันบุรุษในยามวิกาลก็วิ่งขึ้นบันไดมาอย่างรวดเร็ว ถือปืนที่ทำขึ้นมาเองมือหนึ่งอีกมือผลักภรรยาท่านกำนันล้มลง ทันใดนั้นเสียงปืนก็ระเบิดขึ้นอย่างกึกก้องท่านกำนันกลิ้งล้มลงกลางบันไดพอดีพวกคนร้ายใจโหดจึงถือโอกาสหลบหนีไป พอลุกขึ้นได้ภรรยาก็ร้องเรียกสามีเสียงสนั่นพร้อมทั้งเขย่าและดึงร่างขึ้นมา อนิจจาท่านกำนันขาดใจตายเสียแล้วลูกปืนเจาะเข้ากลางหน้าอกพอดีเลือดไหลนองแดงฉาน ลูกๆทั้งสี่ก็ยังเล็กอยู่ทั้งนั้นตกใจเสียงปืนตื่นขึ้นมาพอเห็นเข้าก็ร้องกันกระจองงองแง แม่ก็ร้องลูกก็ร้องกอดกันร้องเป็นที่น่าเวทนายิ่งนักสงสารคุณยายที่ต้องมาเป็นแม่ม่ายแต่ยังสาว หลังจากแจ้งความไว้เป็นหลักฐานแล้วก็จัดการศพท่านกำนันพวกญาติญาติทุกคนรู้ว่าใครเป็นคนร้ายฆ่าท่านกำนัน แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้เพราะหนีไปแล้วไปหลบซ่อนตัวอยู่ที่ไหนก็ไม่มีใครรู้ การเดินทางสมัยนั้นก็ไม่สะดวกยากต่อการติดตามจับตัวเอามาลงโทษได้ จึงต้องปล่อยให้เป็นเรื่องของกฎแห่งกรรมซึ่งไม่เห็นผลช้าก็เร็วแล้วแต่ชนิดของกรรมที่ก่อ เจ้าคนร้ายคนนี้ฉลาดมากมันหนีกระเซาะกระเซิงไปกบดานอยู่หลายปีจนหมดอายุความก็หวนกลับมาถิ่นเกิดมันมาในมาดใหม่โกนหัวห่มเหลืองท่าทางสงบเสงี่ยมสมกับเป็นผู้ทรงศีล จะด้วยสำนึกในบาปบุญคุณโทษหรือบวชเพื่อหนีกรรมก็ตามแต่ พวกญาติญาติของคุณยายก็ไม่มีใครติดใจเอาเรื่องแล้วโมทนาด้วยคงเป็นบุญเก่าที่ทำไว้แต่ชาติที่แล้วแล้วตามมาส่งผล เมื่อบวชแล้วก็กลับมาอยู่จำวัดและได้ดิบได้ดีเป็นถึงเจ้าอาวาสชาวบ้านแถวนั้นไม่มีใครรู้เรื่องแต่หนหลังจึงเลื่อมใสศรัทธามาก กอบกับเจ้าวาดรูปนี้มีของดีอยู่ยงคงกระพันทำน้ำมนต์สะเดาะเคราะห์เก่งตามเนื้อตัวมีแต่รอยสักยันต์ปากต่อปากเล่าลือกันต่อๆไปชื่อเสียงจึงโด่งดังมีลูกศิษย์ลูกหามากมาย ผู้คนก็นับหน้าถือตาเพิ่มขึ้นลาภสักการะจึงอุดมสมบูรณ์มิได้ขาด เว้นแต่บ้านของคุณยายและญาติญาติเท่านั้นที่ไม่มีใครไปทำบุญที่วัดนั้นเลยชาวบ้านถามก็พูดบ่ายเบี่ยงไปอย่างอื่นบอกความจริงไปก็ไร้ประโยชน์ บุญเก่าตามหนุนเนื่องให้คุณอยู่หลายปีจนอายุเข้าสู่วัยชราคงจะอยู่ในราวเจ็ดสิบกว่าบุญเก่าก็หมดลง เมื่อบุญหมดวิบากกรรมก็เข้ามาแทนที่เพราะกรรมที่ก่อไว้นั้นสาหัสนัก วันที่กรรมตามมาทันก็มาถึงอยู่ดีๆก็เดินพลาดตกบันไดวัดกลายเป็นอัมพาตไปเลยกระดิกกระเดี้ยไม่ได้ต้องนอนทนทุกข์ทรมานอยู่กับที่เป็นเดือนๆตามร่างกายก็เจ็บปวดโดยหาสาเหตุไม่ได้กลืนอะไรก็ไม่เข้ามันเจ็บหน้าอกนอนร้องโอดโอยน่าเวทนาแก่ผู้พบเห็น แม้หมอหลวงเองก็ยังหาสาเหตุไม่เจอ เงินทองลาภสักการะมีเท่าไหร่ก็นำออกมารักษาตัวใครว่าหมอไหนดีวิเศษแค่ไหนก็ไปรับมารักษาไม่ว่าจะเป็นหมอหลวงหมอเวทมนต์หมอยาไทยต่างก็หมดปัญญารักษา จนในที่สุดก็มรณภาพไปด้วยความทุรนทุราย นี่แหละผลแห่งกรรมทันตาเห็นไม่ต้องรอชาติหน้าก่อกรรมไว้ตอนเป็นหนุ่มนึกว่าจะหนีกรรมพ้นอุตส่าห์เอาผ้าเหลืองห่มกายท้ายที่สุดก็หนีไม่พ้น คุณยายเล่าเรื่องนี้ให้ลูกหลานฟังเพื่อเป็นอุทาหรณ์ในเรื่องกฎแห่งกรรมสอนให้ลูกหลานทำความดีสร้างกุศลแผ่เมตตาไม่ให้จองเวรพยาบาทใครแม้แต่คนที่ฆ่าคุณตาตายอย่างในเรื่องที่เล่านี้คุณยายและพวกเราทุกคนต่างก็อโหสิให้